มีความเชื่อเรื่องใช้ว่านกระสือในการยื้อชีวิต แต่ก็แลกมาด้วยการเปลี่ยนคนเหล่านั้นเป็นอสุรกาย พอคนในหมู่บ้านรู้ ก็หาว่าแม่ของเธอเป็นต้นเหตุของกระสือและกำลังจะหาทายาท จึงรุมประชาทัณฑ์จับเผาทิ้งทั้งเป็น แต่ดวงจิตสุดท้าย ก็ได้เข้ามาอยู่ในว่านกระสือที่แม่บูชา พอรู้อย่างนั้น วาดจันทร์ที่ถูกชาวบ้านขับไล่ จึงนำว่านกระสือที่มีดวงจิตของผู้เป็นแม่ออกจากหมู่บ้าน จนมาเจอเข้ากับพรานสมกลางป่า แม้จะเก่งกาจมีวิชา แต่เธอก็เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวในป่า จึงสบโอกาสทำของใส่พรานสม หลอกใช้ให้เดินทางไปด้วยเพื่อคุ้มกันเธอ จนมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้